สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเดชาดึงสติอัจฉริยะแม้เจอหลักฐานก็เปลี่ยนแปลงคดีแตงโมไม่ได้จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมนายเฉลิมพลหงษ์ยนต์ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7พยายามค้นหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาอีกครั้งทำให้ในเวลาต่อมาทนายเดชาได้อัดคลิปวิดีโอความยาวประมาณ2นาทีเพื่อพูดถึงเรื่องนี้ว่าในฐานะทนายแม่แตงโมซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงตามกฎหมายขอเรียนว่าพยานหลักฐานต่างๆของนายอัจฉริยะซึ่งเป็นบุคคลภายนอกคดีไม่สามารถนำไปเข้าสู่สำนวนทั้งของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการได้เพราะไม่ใช่คู่ความในคดีการจะนำไปส่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไม่มีผลต่อคดีอย่างใดจึงขอแจ้งให้ทราบว่าการค้นหาดังกล่าวไม่ได้มีผลต่อรูปคดีแตงโมและปัจจุบันการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหน้าที่สอบสวนแล้วขณะนี้คดีอยู่ที่อัยการคาดว่าไม่เกิน 7-10 วันจะมีการออกคำสั่งฟ้องและพาตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องได้พร้อมกับได้เขียนข้อความกำกับคลิปด้วยว่าแถลงข่าวอัจฉริยะวันนี้การสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วพยานหลักฐานที่ได้มาไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีแตงโมไม่มีผลต่อการสั่งฟ้องคดีของอัยการคดีแตงโมอีกไม่เกิน10วันน่าจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนแฮชแท็กการหาหลักฐานเป็นเพียงคอนเทนต์ของอัจฉริยะทาง YouTube และต่อมาทนายเดชาก็ได้โพสต์ข้อความยาวเหยียดอีกว่าแฮชแท็กอย่าลุแก่อำนาจใช้กฎหมายกดดันอัยการคดีแตงโมแฮชแท็กอยากจะถามว่านายอัจฉริยะเป็นใครใหญ่มาจากไหนมีหน้าที่อะไรสั่งให้มีการรื้อคดีแตงโมผมได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับการแถลงข่าวของนายอัจฉริยะในวันนี้กรณีพาผู้สื่อข่าวไปงมหาพยานหลักฐานบริเวณท่าเรือที่เกิดเหตุคดีแตงโมและให้สัมภาษณ์ทำนองว่าพยานหลักฐานของตัวเองจะสามารถรื้อคดีของตำรวจและอัยการให้เริ่มต้นทำสำนวนคดีใหม่อยากจะถามว่านายอัจฉริยะเป็นใครใหญ่มาจากไหนถึงจะมารื้อคดีซึ่งพนักงานสอบสวนได้สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วและพนักงานอัยการกำลังจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาเร็วๆนี้ไม่น่าจะเกิน10วันนายอัจฉริยะจะอาศัยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์สร้างคอนเทนต์โดยอาศัยผู้ติดตามจำนวนมากกดดันอัยการใช่หรือไม่แฮชแท็กจะเป็นการใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายใช่หรือไม่ทุกคนต้องเคารพกฎหมายการเรียกร้องความเป็นธรรมต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ